สบายดีพี่น้อง
ฮู้เว้าฮู้เว้า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้กับพ่อกับเขยหล่าพี่น้องมาหา อาหารเนาะ วันที่หกเดือนเมษายนสองพันยี่สิบห้า มาหาอยู่หากินคือเก้าพี่น้องนี่พี่น้องว่าหูยังอันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ หูแรกพี่น้อง จักสิอยู่หรือบ่อยู่โทมันก็ได้ คิดว่าสิอยู่อยู่ เดี๋ยวลุ้นพี่น้องว่ามันสิเป็น โตอีหยังเนาะ
ได้ไหม
ยังลุง โอ้ยสงสัยหูแมงมุม นี่แมงมุมนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ หูคือคือ ไปรุ่น เออพี่พี่ รุ่นรุ่นพี่น้อง พากันเข่าป่าพี่น้องมานี่ กับ น้องโตโน่แล้วก็ลุงเทน นาน ได้แล้ว โอ้ยสับ คือว่าสิยังบ่ถึง นี่พี่น้องอู้เสียดายสับสับ ตัวใหญ่เลย นี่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 ไงเนาะนี่ เห็นบ่
อืมตัว
เสียดายสับไปเนาะ คือว่าสิยังบ่ถึงโอ้ตัวเลขแหกมานพี่น้อง
มันมันเลย
โอ้มีพาอีกบ่เฮ้ย
เออเฮาถือพามากันนี่
โอ้ พามาเรียบร้อยเนาะ
อืม
นี่ โอ้ยคือว่ามันสิเลิกกว่านี้ เสียดายเลย บ่งามปานใดแล้วสับมัน
ยูยังบ่ตายแล้วบ่สินนะเบิ่งนะ
โอ้ยบ่ตายโอ้ ตัวน้อยก็มีเฮ้ย
ฮะ เอาเลย
แสดงว่าตัวเมีย
มันมันเลย
ตัวเขาเคยกินบ่
บ่เคยได้
เนี่ยตัวคือว่ามันมันจ้ะ
ได้ยินแต่เขาเว้า
มันบ่ต้องปิดดอกเฮ้ย ได้ยินที่เขาว่าบ่
อืม
มันแซ่บโลนะเฮ้ยเอ้ยโอ้หลายหลายหลาย
ลูกมันเหรอ
ตัวน้อยพอดีแซ่บ มันน้อยโพดบ่จักเนาะ
พอพอพอสินบ่เอาก็ได้ให้มันใหญ่อีกจังมาขุดเอา
บ่ มันอยากน้อยโพดเนาะ
เออ
เดี๋ยวได้เบิ่งก่อนน้องเธอมันมีตัวใหญ่ น้องเธอมันมีตัวใหญ่ครับ
นี่ ใครเคยกินแน่
ลูกมันนี่เอาอยู่ลุง ลูกมันนี่
ตัวใหญ่แค่ไหน
น้อยหน่อยหนึ่ง ไว้ให้มันใหญ่ก่อนเนาะ
ครับ
บ่
ข้าวใหญ่เท่านิ้วโป้งก็เอา
อันนี้บ่ซ้ำแต่ว่าหลายตัวอยู่แต่มันบ่ซ้ำ โอ้ ประมาณ บ่ซ้ำหัวนิ้วก้อยใช่ไหม นี่ เอาบ่ มันยังน้อยผมว่า
อืมอะไรก็ได้อืม
เนาะ มันน้อยเกินเนาะ
อืม
นี่พี่น้อง
มันก็ไม่น้อยเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ พอดีบ่จังเนาะ
อืมเอามา
อ๋อ พอดีพี่น้อง
นี่กำลังแซ่บเลยขนาดนี้
พอดีคุยกับตำบักหุ่ง
แม่
อืม
เอาไปทางอันนี้มันหลุดเนาะ
อืมมัน
บ่ต้องเอาเงี้ยงมาออกก็ได้แต่ว่า
แล้วแต่
เอากระตักเอาเลย
แต่เวลาจับอันตรายนะ
อืม อืม
จับตูดมันอืมหักมันนิดหน่อย
อืม
หักได้มันนิดหน่อย
โดน
อืมเด็ดเด็ดแต่น้ำดอก
โอเค
อืม
นี่พี่น้องพอดีเนาะ
เฮ้กำลังแซ่บขนาดนี้
อืมพอดีก็เสีย เบิ่งซะ
อ่ะครับ จับหางตัวใหญ่บ่
เออมันคือว่ามันตื้นเออคือว่ามันเลิก
<laughs>
เพราะว่าจุบซ้ำ เสียดายเลย
อืม
ออกมาบัดนี้ นี่โอ้โห
อืม
ยังอยู่
อืม
เงี้ยงยังอยู่
เออ
กี่ตัวอยู่น้อยด้วยหมด
หมดแล้วบ่ มันคืออยู่หน่อยตัวแท้ นี่ยังออกอยู่
อืม
โอ้ย่างอีกเลย งามมันบ่มีพิษบ่
อืม
อ๋อ
ไม่มีเรามีแค่ไอ้ตรงตูดมันนิดเดียว
อืม
มีแต่มันหนีบเท่านั้นแหละงามมันนะเออ
อืม เจ็บอยู่
ไม่เจ็บหรอกจำกระปูกัด
ส่วนกระปุนนี่
อืมจำปูนี่ ปูแล้วนะปูคายเด้
ปูค่ะบ่เป็นปูอันนี้เฮา
เออจำปูคายหนีบนะเจ็บนะเลือด เลือดออกเหมือนกันนะ ทำไมมีแค่วางเดียวหายไปไหนหมด
โอ้ลูกหู ลูกลายเด้อ
บอก
เออ
ยังไม่ได้ก็เกือบสิบตัวเลย
อืม
ได้แต่สองสามรูมันก็คุ้มเลย ถ้ามีอ่ะ จะเออ แล้วส่องตอนคืนทำไมมันเยอะใช่ปะ
เฮ้ย อืมแม่นลงเลย
กลางวันเราไปเที่ยวไปหมด
มันคือมีหูเดียวเนาะ
ครับ
ไปเลย โอ้ ใหญ่เด้อต้นทางลุ่มนี่เนาะ
ฮะ
ลูกมันนี่ต้นทางลุ่มนี่ใหญ่
บอกมันหลายชุดบอก
คุ้มเลยพี่น้อง หูเดียวนี่ได้จากตัวเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
น่ะ
แปดทั้งเม
ถ้าเดี๋ยวสามสี่รูถ้าได้นี่มันก็คุ้มเลย
โอ้ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอีกยังอีกนี่
ทางที่บ้านผมนะขุดแป๊บเดียวเนี่ยครุเนี่ยครึ่งครุแป๊บเดียวนี่แหละ
อืมคักเลยเนาะลุงเนาะ
เอาดินทรายก็มันขุดง่ายเด้
โดย
ได้แต่ สิบรูนี่กับโอ้ยพอจะได้คืนละยี่สิบสามสิบตัว
อ๋อ
แป๊บเดียว
โดย
นี่บางทีโดนแม่ไข่เนี่ยมันจะออกขมๆหน่อยก็อร่อยนะ ความเป็นยา
เอาหมด ได้เก้าโตลูกมันลูกมันแปดโต ไปพี่น้องไปอีกไป
ที่ก่อนจะนิ่งเยอะเลย
น้องพูดเอาเลย เจออีกแล้วพี่น้อง
โอ้
มีหมูอยู่ลุง
บักใหญ่หนึ่ง
ไม่มีมูเลย
ใหญ่เนาะ ตัวเดียวบ่
ครับ
ตัวเดียวก็ไข่อยู่เนาะ
นี่
โอ
ตัวใหญ่ตัว้ใหญ่อุ้ย
บิ๊ก
อ่าพี่น้องของแซ่บพี่น้องของแซ่บที่
แซ่บขนาด
มีพิษร้ายแรงเด้อ
เนี่ยเนี่ย
โอ้โห
มันจะไปไหน
โอ้โห
เสร็จเรียบร้อยโตโน่
ใหญ่เยอะลิตัวนี้ ตัวเมียบ่ลุง
น่าจะใช่
เนาะท้อง
ดูท้องเราฟองเลย
อ๋อตัว
สวยงามมากพี่น้อง
สวยงามสวยงามเออคันได้แบบนี้
นี่
ตัวแรกเลยเฮายังบ่รู้จักเทคนิคก็เลยสับมันเนาะ
ครับ
ตัวนี้เริ่มรู้จักแล้วปะลุง สุดยอดพี่น้อง
ท้องปองเลยพี่น้องเอ๋ยแซ่บ
แมงป่องแซ่บนะลุงเนาะ
ใครกลัวก็นี่เห็นไหมนี่สกอร์เปียน
แม่ เอออีหยังนะลุง
สกอร์เปียน
สกอร์เปียน
อ่านี่มือ
ไปว่านี่มือเจ็บเด้อ
อืม
กล้ามมันแข็ง ไปพี่น้องไป
เหมือน กระปูกัด
เออมันกระปูค่ายไปเลยกันกระปูบ้านกับปะได
จะต้องว่างั้นแหละ อืม
แล้วมันคือบดีมาก
ไป เรื่อยๆพี่น้องอีหยังเอ้ย
มันคือบนนี้ไหม
โอ้
คักบ่เนาะ ตัวหนึงน่าเสียดายแต่พี่ชับเนาะ
ไม่เป็นไร
นี่พี่น้อง
ล้างล้างได้
แมน ไป
ไป
เลย
เอาห้อยห้อย
อ่อน
นี่เจอแล้ว
เจอแล้วบ่ลุง
โอ้เจอแล้ว
ใช่ หาเอาง่ายๆเลย
สองสองตัวผมจะ
นี่มันจะง่ายเนาะมีทั้งหอยพอโอ้ยออกมาให้เลยปู๊
น่ะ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 เจอ
เอาง่ายเอาง่ายเอาไหมลุง
เอา
เจ้าหน่อยปัดนังเตอหู้เลิกวุบเข้าไปอีกนะฮะ
อืม
ตัวเดียวบ่ตัวเดียวบ่
เอาตัวเดียว
โน่จับหีดออกมาเลยโน่
อืมโอ้ เข้ากัน
วันนี้สิเฮ็ดเมนู อิหยังให้ต้องโตโน่กินเตรียมรุ่นพี่น้องเลย
อ่ะจับ
เพิ่นน่ะอยาก
โอ้ตัวโน่จับ
อยากมีส่วนอีกอ้าวสองคนก็ยังบ่ถือ
จับ จับเลย
จับบัดนี้ออกเลยโน่
ไม่นี่ถ้าปูหรอก โอ้น่ากลัวแน่
เอาละแม่โน่
โอ้
เออ
ไม่เคยจับ
แต่บางที่เขาไม่เอานะนะเขาไม่เอาไอ้พิษมันออกนะ
เขาบ่ได้เอาออกได้มันแซ่บเขาว่ะ
ใช่
คันเอาออกแล้วมันบ่แซ่บ
แต่เรามันกลัว
เราบ่กล้าเนาะ
จับน่ะได้บ่
ใช่ เอาจับมันปูหน่อยนะจับก้ามมันนะ
จับกล้ามมันพูนเออ
ไปไปมา
ปะเออ
ไปมา
อยากเคยจับมัน
อ๋อ นี่เด จับมันก็ไม่ตอดเราแล้วเนี่ยมันก็ธรรมดาเนี่ยเราก็จับไงใช่ไหม
หาแบบนี้สิง่ายเนาะลุงเนาะ
ครับถ้าเปิดใต้ไม้เงี้ยเก่าๆเงี้ยมันมีอยู่ให้แต่เห็นรูมันอ่ะ
อืม อืมเฮาบ่ได้ขุดเด้
ใช่
มาเลยพี่น้องมาเลย
อืม
แต้มที่สามของเฮา
แต้มที่ ที่สิบเอ็ด
เออบ่ได้ที่สามเด้เนาะ
อืม
ของลูกมันเก้าแปดโต
ไว้อะไรเนี่ย
แต้มที่สิบเอ็ดหอยทาก
ใช่ ปิดไว้ก่อนให้มันมาอยู่คืนก่อน
แมนปิดไว้ปิดไว้ลุง
จะให้มันมาอยู่ใหม่
แมน
นี่
มาแล้วมันกลับมา
ใช่
ปะพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆ
ใช่ไหมนี่
แม่นบ่ลุง มันก็ปานนั้นอยู่แต่ว่า ก็บ่ส่งดอกลุง
ครับ
มันบ่ทันเป็นคือตอนแรก
เอามาด้วย
ตามที่ ตามเศษไม้ พวกตามตอเนี่ยที่มีเยอะๆเนี่ยเศษนะมันชอบอยู่ใต้ไม้เนี่ย
อืม ส่วนหลายคันยามพ้นมันสิอยู่ลายแบบนี้เนาะ
เอ้
ครับ
มันจังหาง่ายก่อนนะ
ไหนนี่นะ เออผมเคยมาซ่วนเหมือนกันเนี่ยได้นอนนางขาวตรงนี้กับสองหน่อ
ในนี้ลุง
เนี่ย
เออ
ตอนนี้แหละปีที่แล้วนะ
โดย
ปีที่แล้วหลายปีแล้ว หวาน
ห้าน่ะเคย
หวานจนขมอ่ะ
อืม ผลไม้ป่าพี่น้องนี่
มันคมๆมันหวาน
บ้านเคยลาเอิ้นหมากสมพอ
อืม
กินได้พี่น้องนี่
โอ้น่ะนี่ทำไมเห็นบ่นะ
หน่อไม้
เจ้าหาหน่อไม้ ได้บ่ ไป อยู่บ้านลุงเอิ้นหมากชมข่อยบ่
อืม
เออ นกมันมักกินคือหยังได้หมากอันนี้
อืมหวานเจี๊ยบเลย
เออนี่
หวานเจี๊ยบ
แต่มันบ่ดกอันนี้
เอาไปใส่ครัว ใส่ครัวนี่
น้อง กับบักเวียเปล่านี่ พี่โมนี่โอ้ยเพื่อนสมรักนี่ว่ะ
อืม
ลูกพี่รำลูกพี่ละ
อืม เอาให้ได้นะโตโน่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮะ คนแน่นอนนะเห็นนะ อย่าจับมันนะ
อืม
ที่ได้
อย่าสับเลยหนูเด้อ
อืม
พอตัว
อืม
ตัวใหญ่อีหลี
นี่
อืม
จะต้องแขนบ่
ยิ้มเมื่อเลยเฮา
อ้าว ไม่เลย จะทำแขนนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อพี่น้อง ขุดนะแม่ ขุดอย่างเดียว ใช้ตัวมันนะ
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เดี๋ยวหักหลัง
โอ้ยมีผักหลังอีก
เทียมมันเป็นน้ำเทียมนะแบบ
นี่เด้นี่เสียมเฮานี่
เออโอ้
ตายยุบนะ
<laughs>
โอ้โห
อืม
โอ้โหไป
ใช้โตมัน ห้ามจกเด็ดขาดเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขุดแมงป่องนี่ คันบ่เห็นโตมัน อย่าจกเด็ดขาด
มันมีหลายอัน
ใช่ว่าเห็นโตมันเลย บ่เนาะ
เดี๋ยว
หูทางในนั่นแหละโน่คือเลย เออนั่นแหละ
เจอไหม
ยังบ่เห็นลุงเอ้ย ว่าเราเห็นโตมันแล้ว
เอาเดี๋ยวเขาแนมลงมาดับดับ
เบิ่งชงบ่เป็นตาได้ เดี๋ยว
ดูแล้วก็เห็นโตมาแล้วบอก
ถ้าเห็นโตมันก่อนพี่น้องจังเบิ่งเนาะ
เห็นก็จึงเบิ่ง
ไปพี่น้องไปเอาตัวนั้นก่อนพี่น้อง
บ่เห็น
บ่เห็นบ่ บ่เห็นแสดงว่าขุดบ่อยากเป็นปานใด ก็อย่ามันเฮ้ยมาคือเอานะ มันเลิกบ่ บ่เห็นพี่น้องเอ้ยของน้องโตโน่
ไว้ตัวพลังหนุ่มหน่อยไม่ได้เลย
พลังหนุ่มบ่ได้ยังบ่มีประสบการณ์หลาย ประสบการณ์เพิ่นยังบ่หลายเพิ่นว่า อันนี้ตื้นๆเลยบ่ลุง
ครับ
อืม
โอ้บักไงนี่
โอ้โห
โตโน่เอาให้ให้โตโน่ให้โชว์เสร็จเอางั้น
ให้ประสบการณ์เนาะ
อ่ะ นี่มันเอามา
ให้โตโน่เอาพี่น้องนี่ๆพี่น้อง
เอาไปเลย มาบานนี่
โอ้บ่เห็นปานใดไอ้โน่เอา
เอา
ให้ไอ้โน่เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พักเมื่อยอีกเมื่อย
แรงหนุ่มทำไมเป็นอย่างนั้น
เฮ้ย บ่คือเนาะบ่คือพลังหนุ่มเนาะ
อืม ไปเรื่อยนี่
โอ้คักกะลีลุง ตื้นๆเลยตัวนี้ น่าสิให้เพิ่นมาขุดลองเบิ่งตัวนี้เนาะ
อืม
บ่ได้อยากออกเด้อ มีแต่ตัว
นี่โตโน่นี่
อืมมีแต่ตัวใหญ่ๆ
นี่ นี่ เอาเอาเอามันจะออกมารู้มา
จับเอาโลดโน่
เอา
เอาออกน้อยนึงโน่น้อยนึง
เอา
เสียดายโอ้ไกลเกิน
พอบ่
เออเอา เฮ็ด
เอาจับเอาโลดนี่
โต
จับเอาบัดนี้
เห็นบอลนี่นี่ตัวบะเอฟเลยใช่ไหม
อืม
น่าจะไข่เหมือนกันมั้งนี่ตัวนี้
อืมผมว่าอยู่
ท้องป่องมันที่บ่าวขุดได้ตัวแรกอ่ะ
มีโอกาสลุงเนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูด้วยนี่ ตอนนี้สิบตัวเดี๋ยวก็เวิร์กแล้วนี่
โอ้ยพอกินลุงเอ้ย
อืม นี่เด้เนี่ยตอนนั้นโชว์ จับหางมัน จับหางมัน เออปล่อยเลยได้เห็นหมดอ่ะท้องป่องๆเลยเนี่ย
คัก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 
ไป
เวเชื่อว่าได้
ไปพี่น้องไป บ่ทันซ่อนบ่ทันซ่อนเดี๋ยวเฮาสิฮูหาฮูเป็นแป้นให้ตกขุด
น่า ใช่
มันมามันมา
มานมามานมา
ผมจะลองดูว่ามันมีหรือเปล่ามองอ่านเห็นรูเก่าด้วยแต่มันยังอยู่
ดู เออฮูเก่าบ่ลุง
ครับ
อืมแสดงมันอิ่มมันยังบ่ทันออกมา
ครับ
มันบ่ทันได้ออกมาเดินสาย
มันไม่ค่อยแปลนนะมันในรูนั่นเมื่อกี้น่ะ
อืมรูนั่นน่ะมีแน่นอนแต่มันเลิกอีหลี
ใช่
มันอยู่ในโพน
มันแข็งมันดินแข็งบ่ได้เลิก
อ่า
ก็
มันอยู่ในโพนแน่เฮ้ยไปเนาะคันแม่นตัวนี้ตัวเอาเมียคันบ่แม่นตัวบ่ต้องเอาเมีย
เออเขาเอาเบียร์แล้วมัน
สงสัยสิบ่ได้เมีย มดแตกออกครบโค
อ้าวสงสัยจะไม่ได้เมียแล้วโตโน่ เจ้าจะเอาเอาจอยบอก
แม่นอยู่บ่สิ
โตโน่
เด้เด้คืออยู่คืออยู่
อ่า น้องโตโน่ย่านบ่ได้เมีย ขุดเข้าไปพอมดแดงแตกวุ่นๆออก
อ้าว ไม่ใช่หรอบ่ อยู่ทางเทิงพุ่น
ย่านบ่มีอีหลีอยู่โน่เอ้ย หมดคือแตกออกโคบๆเนาะลุงเนาะ
มีเฮาอะ
บอก
ตายแท้ๆโตโน่สิบ่ได้เมียปะลุงเอ้ย
บ่เอาก็ได้
แต่โตโน่จะไม่ได้เมียก็เพราะงานนี้
เออ ฮู้จะมาว่าเป็นงามก็ดอก
ยัง ต้องมีหวังแม่
เออต้องมีหวัง
เออ ต้องต้องมีต้องมี
บ่คือบ่คือสิหวังเลยโน่เอ้ย
<laughs>
อย่าโล เออ
หูเป็นแปนได้
บ่คือสิหวังเลยแหละ มีแต่หมด ผิดหวังแน่นอน โอ้ยยกเรื่องธงขาวใช่ไหมโน่เอ้ย
ลูกน้อง
บ่มีเมีย
ไปคือว่าเขาตักอาวุธ
อย่างนา
ไผเนาะมาลักจอของประดำนี่เนาะใหม่ๆเลยนี่
จะคายเปล่า
จังว่าหรือว่าหมอเฮ็ดตังบ่เนาะ
อืม
ตั้งตีจักจันเด้ เด้อปลาดำเด้อ
เอามาลักจอของเจ้าเลยเด้อ
เออ
นี่มันมีหลักฐานเหรอ
มีหลักฐานอีกนี่ไป
เด้อ
โตโน่ อุกอ่างอ้าวเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โตโน่บอกผิดหวังแล้วไม่ได้เมีย
งูบักงามๆขุดกันไปพอบ่มี
สงสัยจะไม่ได้เมียแล้ว
มีแต่หมด
โตโน่บอกสงสัยจะไม่ได้แม่หญิงแล้วต้องทีนี้
ต้องแบบนี้
เดี๋ยวสิให้แก้
เป็นผู้หญิงแทนเลย
เดี๋ยวสิให้แก้โต๊ะอีกหูหนึ่ง
นี่นี่นี่
มามา อ่ะ
เออเรามาสองรูนี่หันหน้าไปไหน
แม่โลดบัดนี้บ่กิน
ให้แก้โต๊ะอีกคันบ่ได้ตัวนี้ถือว่าหมดสิทธิ์
ได้เฮาว่าจะได้
มาเบิ่งน่านๆเลยคือว่ามีมดออกมาโลดได้
ได้
นี่สองรูนั่นน่ะ
อืมว่าบ่อยาก
โอ้บ่อยากพลาดก็เอาโลด เอาย่านแต่พลาด
แนมเด้อ
หูลุ่มนี่บ่คืออีกแล้วโน่เอ้ย มดออกอีกแล้ว
บ่ได้คือ
บ่มีบ่มีหูลุ่มนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โน่
โอ้โหรีบๆเลยโตโน่ นี่ป่ะ
โอ้มันบ่แม่นฮู้จะเว้าบ่แม่นฮู้แมงป่องผมว่า
อืม
มันจะคือฮู้ปวก
บอก
อื้อ
ดูข้างบนด้วยนะ
เบ้าอีกว่าบ่สิ
หยัง
เบ้า
บ่มีดอกฮู้นี่โน่เอ้ย
ดูข้างบนที่ไหนดูดูดูบน
ฮู้เทิงน่ะสิคือ
หลายหลายหูแบบนี้
เนาะ
หูเทิง
เออตัวโน่นี่เนาะ ฮู้ใดก็บ่มี
อ่ะลองเบิ้งโอ้ขนาดรูงามแล้วไม่ได้เลย
เออ
สงสัยไม่ได้เมียจริงแล้ว
เออ
ไม่ได้มีเอาหู
บ่ได้เมียก็เอาผัว
เออ ไม่ได้ผู้หญิงแล้วหนึ่งเจ้าเนี่ยสงสัยได้เอาดากแน่นอนเลย
<laughs>
นี่ตัวนี้ตัวนี้
ไหนเจอหรือเปล่า
แน่นอนแมนแมน
อืม
เอาเสียมนะลุงนะขุดซะก็เสียมเฮานี่
ใช่มันใกล้จะถึงแล้ว
อ้วนๆพี่
โอ้มักผู้สาวใหญ่ๆอ้วนๆพี่ๆ
นี่เด้ในผู้สาวเกาะจักรยานกับพ่อเมื่อกี้นะ
บ่แม่นบ่
มอไซค์ ผู้สาวตุ้ยได้เลย
อ้วนๆพี่ๆบ่
เอาจะจอยเด้อเอาจะจอย
เออ คุณไปไป
เห็นแล้วเดี๋ยวนี้
มันแปลนแล้วนะ
เอาจะจอยเด้อนะ
เออเฮ็ด ดีๆนะ
จะจอย
ขุดเฮ็ดเล่นอยู่เนาะ
ฮะ ยาวสาวจอย โอ้ย
<laughs> สิเอาสาวจอยบ่
ยาวสาวจอย
เอาสูงเอาสูง
โอ้สาวจอยแล้วบ่สิเตี้ยเนาะ
อืม
ต่ำต่ำ
ไหนไปทางไหนแล้ว
ไวๆไวๆ
ครับขาดหมดแล้วนะ
ดินก็
นี่ของแท้ฝีมือประสบการณ์ วัยรุ่นว่าแรงดีขนาดไหน
แม่น ปัดสิไปย้านเนาะ
เขาก็เคยพูดนินแห่มาแล้ว เทื่อหนึ่ง
อืม
แดดแดด
เธอซองบ่ไปเลย
เชื่อเชื่อไปเลย
บ่เคยนะเฮาขุดคลองใส่เป็ดน่ะเด้มีแต่หินแห่
ก็ไปขุดลักหัวให้เขานะ
อืม
นี่แต่หินแห่
อืมเจอยัง
เห็นแล้วลุง
ยังใกล้แล้ว
คืออยู่ลุงหมอเฮ็ดนี่
ยังว่าอยู่
<laughs>
โตโน่จะไม่ได้เมียจริงนะเจ้าเนี่ย นี่คือมันนี่
โอ้ยลอยเลยลุงเฮ้ย
นี่
ลอยเลยฮะ
รูมันลึกนั่นน่ะ
เออเบิ่งน่ะเนาะ เดี๋ยวว่าลุงขุดได้ถึงก่อนอีก ค่าอยู่คันหมอถึงนี่ยันแต่บ่แม่น ยันแต่บ่ถึง
ไปไหนเนี่ยเหยียบร้อยเลยรูเขา โอ้ลงมุดๆเลย
เอ้ยมามา
เลิกกะลีพี่น้องบ่เอาก็ตาม ชุด อ้าโหนี่ยังงามเลยพี่น้อง
งัดงัดงัดเฮาสิงัดเอง
เอา
มางัด
เอาชมเออเปิดชม
งัดได้บ่เฮ้ย
ได้
บ่ได้ดอกเฮ้ยคันตัวงัดนะ เสียมสิหักซื่อ
ได้
ขุดก่อนขุดแล้วค่อยงัดถ้ามันได้นะ
ๆอือ พูนไปลัดอยู่ไกลมันงัดบ่ได้โน่เว้ย คอใหญ่ปานนี้ก็งัดได้มันก็เก่งเกินเลยเนาะลุง
ฝีมือแล้ว
อืม
อ่ะไปไหมโอเคไปเลยมันจะหักไหมนะ
เสียมจะหักบ่
อืม
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเสียมสิหัก
ขุดเลยจ้าขุดออกมาก่อนถ้ามันนั่นค่อยงัดขึ้นนะ
โคตร
เอออย่าให้รูหายนะ นี่ให้ครั้งสุดท้ายแล้วนะถ้าไม่ได้ไม่ได้เมียคนนี้ก็ได้เอาดากแล้วเจ้า <laughs> ได้ได้เอาสาวจอยแน่ เจ้ามักมาจอยแล้วพูดจอยนะ โตโน่ของแท้
หูที่สี่ของโตโน่ป่าลุง มาเป็นกำลังใจให้เล่าเด้อเด้อ สิได้อีบ่
ได้ตัวนี้
ตัวใดก็ว่าได้แล้วบ่ได้จักเทื่อ
ได้เด้อเด้อเด้อ ตัวใหญ่เลยอุ้ยได้กินแล้วได้กิน
โตโน่ก็ ทุกรูเลยเนาะ
ได้กินแล้ว
อืม
ใช่ เอาคือยังบ่เห็น
เตรียมยักษ์สิคุ
โอ้ย มีแต่ลูกหอยเต็มอยู่ เป็นสาว
เตรียมแล้วบ่กินฮะ
เออ พูดเท่านั้นแหละเฮ้ยเออ อืมดู
เตรียมเตรียมเตรียม
เออลูกหอยหลายอะไร
อ๋ออ๋อเอาสิคุด
เอา
อู้งามมากเลย นี่ แม่นเด้อดูดิ ได้สี่ตัว
ตัวใหญ่ได้สี่ตัวพี่น้องเลย ตัวน้อยแปดตัว อ่ะปิด คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี